สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ อยากเล่น Mana Bomb เออพอดีว่ามีคนขอมาด้วยแล้วนะ Mana Bomb ฮะ แบบว่าวันนี้อยากจะเอาโกงให้มันสุดๆไปเลย แล้วแบบว่าเฮ้ยอยากจะแบบ one hit kill ให้ได้ฮะ ซึ่งเอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยทำ one hit kill ได้สักทีนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเปิดสุดทุกโหมดแล้วก็ ไปกันเลยฮะ Mana Bomb วันนี้ฮะมันก็เหมือนจะแบบว่า fix มาหมดแล้วนะฮะว่าเอ้ยเราต้องซื้ออะไรใช้ยังไงบ้างนะฮะเอาอะไรเนี่ยเฮ้ยแลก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 อันนี้ผมต้องใช้นะฮะต้องใช้เขาบอกมัน refill ได้นะอารีโล เอาไม้กวาดมาด้วยแล้วก็ดาบไม้เหรออืมมีหมูด้วย <laughs> แต่ตังค์ผมมันเวอร์อยู่แล้วนะเว็บไอเกมเนี้ยอ่ะรีโล รีโลฮะเอาอะไรเนี่ยตึ๊ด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 ผมอยากได้นี้มาบล็อกอันนี้ไว้เดี๋ยวจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะวันนี้ของที่ใช้ mana จะเยอะมากๆนะฮะเยอะมากๆแต่ถ้าสมมุติได้ได้ตรากะโหลกขึ้นมาเนี่ยผมจะดีใจมากนะฮะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้อืม โอเคแล้วตอนนี้ผมคิดไว้นะฮะว่าประมาณสัก สองสาม wave แล้วกันเดี๋ยวผมจะแบบว่าจัดของใหม่ประมาณว่าเราจะสุ่มของเพราะว่าโหมดเนี้ยผมจะใช้เวลาในการสุ่มของเยอะมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบว่ารอสัก สองสาม wave แล้วก็จัดของทีนึงนะ <laughs> ไม่งั้นตัดคลิปแย่เลยเอาละแพ้เฉยนี่ได้ตากะโหลกมันด้วยฮะเอาหยิบมาครับหนึ่งและสองและสามฮะพอดีเลย พอดีเลยฮะตากะโหลกออกมา reroll หนึ่งทีฮะมีอะไรน่าสนใจให้ใช้บ้าง ไม่มีงั้นเอาไม้กวาดมาสองอันแล้วกัน ไม้กวาดมาสองอันฮะแล้วก็ก้อนหินวางวันนี้อันนี้ขายไปได้กูเบิร์ดมาขายไปอีกทีฮะ reroll หยิบอันนี้ออกมา ดึงอันนี้ออกมาแล้วก็ อันนี้ใช่ไหมเหมือนจะไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้อันนี้ผมต้องรวมกะโหลกไปฮะเอ้ยไม่ใช่รวมขวดไปแล้วไปกันต่อฮะ ไปตรงข้ามมีชุดเกราะแล้วเรามีไม้กวาดสองอันอ่ะสู้ๆครับไม้กวาดสองอันกล้วยก็ไม่มีนะตีทีก็หมดหลอดอืมตีแล้วตีไม่โดนด้วยอืมโอเคฝ่ายตรงข้ามมีฮิวด้วยเหรอสี่หน่วย เลือดเรามีน้อยกว่าเขาสองหน่วยแต่ฝ่ายตรงข้ามเกราะแตกไปแล้วฮะผมคิดว่าน่าจะสู้ได้อยู่ สู้ได้สู้ได้สู้ได้เรามีตากะโหลกไงฝ่ายตรงข้ามโดน debuff ฮะ โดน debuff โดน debuff เออโดน debuff เข้าไปโดนปิดตาอีกฮะโดนปิดตาปุ๊บ damage เราขึ้นนะฮะ เขาเขาตีไม่โดนปุ๊บเนี่ย damage ขึ้นเนี่ยเห็นไหมหกเป็นหกหน่วยฮะ สบายละอืม โอเคแล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้นะฮะ เอ่อ เอาจริงๆไอ้ Calling Battle Cry ก็ดีนะหรืออันนี้ก็ดีแต่ผมมองว่าเดี๋ยวเราก็ขายทิ้งแล้วส่วนของที่เหลือนะฮะ ไม่เอาที่เหลือไม่เอาแล้ว reroll บลูเบอรี่ออกมากล้วยออกมาฮะแล้วก็ reroll หยิบอันนี้ออกมาเอาอันนี้มาอีกฮะแล้วก็แล้วก็แล้วก็ จัดของ wave ที่สามแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวจะจัดของแหละเดี๋ยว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  <laughs> เดี๋ยวจะจัดของโอเคไปกันต่อฮะ จัดของผมหมายถึงแบบจัดของหนักๆเลยแล้วนั่งแบบนั่งคิดนั่งอะไรเลยอะฝ่ายตรงข้ามมีโทเทมเขาไม่มีอาวุธฮะ ไม่มีอาวุธเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งความเร็วแล้วกันนะฝ่ายตรงข้ามไม่มีอาวุธครับ อืมแล้วทำไมเราโดน damage เราโดน <laughs> โดนโดนสะท้อนโดนสะท้อนเดี๋ยวนะ <laughs> แล้วมันก็จะแพ้เอานะเนี่ยโดนสะท้อนตายยุ่งเลยแล้วฝ่ายตรงข้ามมีคาทูลูแล้วก็มี mana orb มาแล้วฮะ นี่รวมไปเลยครับหนึ่งอันแล้วก็เอาก้อนหินออกมาฮะ reroll อืมอะไรเนี่ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องใช้ฮะนี่วางไว้ตรงนี้แล้ว wave ที่สี่แล้วเนาะ reroll หนึ่งทีมีอันนี้อีกหนึ่งอัน หยิบอันนี้มาหน่อยอ่ะโอเคไปกันต่อครับ ค่อยเป็นค่อยไปฮะ wave ที่สี่แล้ว wave สักสัก wave ที่หกแล้วกันเนาะค่อยจัดของใหม่ฮะตอนนี้ mana orb มาแล้วนะฮะเดี๋ยวตากะโหลกมาผมหายาอยู่นะฮะเผื่อได้เล่น Unhealing ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ damage ของเราก็จะได้จาก Unhealing ด้วยนะฮะไหวเปล่าไหวเปล่าเออแบบพอ mana ระเบิดปุ๊บแล้วแบบมี Unhealing ออกมาเงี้ยทำ damage Unhealing เออน่าสนใจออกแล้วผมจะชอบชอบชอบมากนะฮะเล่นคู่กับเป่าคุณยายเนี่ยโหสนุกมากครับอาตี mana มีพร้อมฮะสิบสามหน่วยแล้วก็คัตทูลูไม่ใช่ ลิ้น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 อ่าอะไรเนี่ย อืมอันนี้เอามา reroll reroll Lucky Clover อันนี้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  Lucky Clover จำเป็นไหม สายนี้จำเป็นต้องเป็น Lucky Clover ไหมผมว่าไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นฮะ reroll เฮ้ยเฮ้ยไม่กวาดไม่กวาด ไม่กวาดแลกมันเลยแลกมาเลยฮะขวดยาขวดยาหยิบอันนี้มาอันนี้มาฮะ reroll อีกหนึ่งทีแล้วก็เอานี้คือโอเคเลยโอเคเลยโอเคก้อนหินมาอีกหนึ่งก้อนฮะแล้ว wave ที่ห้าแล้วเนาะไปกันต่อครับ <laughs> ได้อยู่ดีได้ mana potion ออกมาเลยเออฝ่ายตรงข้ามฮะมีกระทะอันเดียวแล้วเขามีตาตาหมาป่าด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแล้วเขามีอะไรอ่ะ Nice to meet you เออจะว่าไปช่วงหลังๆมานี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ Nice to meet you ฮะปึ๊บอืมใช้ mana สองได้คืนมาสองหยดถือว่าดี ถือว่าดีมี mana ให้ใช้ damage ยี่สิบอ๋อมันยี่สิบได้ยี่สิบสี่ได้ไงอ่ะสิบแปด สิบแปดยี่สิบยี่สิบแล้วเราตีตีแรงขึ้นเหรอหรือไงเอาตี เนี่ยยี่สิบแปดแล้วอ่ะยี่สิบแปดอะไรมันทำให้ damage เวทเราโดนแรงมาก <laughs> แรงกว่าเดิมเนี่ยฮะแล้วก็เออเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ไปตรงข้ามมีธนูอันนึงเออค่อยๆค่อยไปค่อยไปนะฮะค่อยไปค่อยไปเรามีกบมาไอ้กบตัวเนี้ยคือมันเป็นของมานานะฮะเป็นของเวทผมก็เลยซื้อมาเพราะว่าถ้าสมมุติเราได้เม็ดรุ้งออกมาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้นะเพื่อเพิ่ม เพิ่มประสิทธิภาพในการแบบว่าได้มานาขึ้นมานะอาร์ตี้เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็ต้องหา mana orb อะเยอะหน่อย เยอะไม่ใช่เยอะหน่อยเยอะมากๆเลยนะ <laughs> เยอะมากๆเลยอันหยิบนี้มา reroll อะไรเนี่ยโอ้โหไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนี่เต๊ดเต๊ดเต๊ดขออีกทีนึง อืมเอานี้ออกมาหนึ่งอันนี้ออกมาอีกหนึ่งโอเค อันนี้แรก Corrupted Corrupted ผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เอาไว้ก่อน เออเอาไว้ก่อน อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ขวดนี้ ขวดนี้ ขวดนี้หยิบมาหนึ่งหยิบมาสองฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของเนี่ยจัดของอีกแหละ เมื่อกี้ก็บอกว่าเพิ่งจัดของใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขวดนี้ผมรวมก้อนหินก่อน รวมก้อนหินก่อน อันนี้รวมกล้วยไปฮะ ส่วนอันนี้รวมบลูเบอรี่ไป โอ้โห วางซะ อ่ะโอ้ยเอ้ยติดติดติดมือติดมือ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ โอเค ไปกันเลยฮะ เอ้ย จะว่าไปชุดเกราะเรายังไม่มี เดี๋ยวผมซื้อห้อยไว้สักอันหนึ่งฮะ ชุดเกราะ ชุดเกราะ เพราะว่าขวดสองขวดนี้มันเปิดไม่ได้นะฮะ มันต้องมีเกราะหมด สี่สิบห้า หน่วยนะครับ ส่วน Healing Herb Healing Herb เราก็มาใช้กับ Hungry Blade นะ เดี๋ยวเราจะได้แวมไพร์เยอะหน่อยครับ อืม มานาเรามี ตีอยู่ ตีอยู่ ฝ่ายตรงข้ามมีขวานข้างหนึ่งเราตีอยู่ฮะ ตีอยู่ ตีอยู่ เออ โอเค wave ที่แปดฮะ มาเลย Yggdrasil Leaf ฮะ Yggdrasil Leaf mana orb มาแล้วฮะ นี่หนึ่ง แล้วก็เอาชุดเกราะมาหนึ่ง แล้วก็อะไรเนี่ย เออ ไม่เอา reroll อะไรเอ่ย เอาอันนี้มาหนึ่ง อันนี้มาหนึ่ง ปุ๊บ ได้ตากับข้าว ซึ่งไม่จำเป็นสำหรับเกมนี้ฮะ หยิบนี้มา reroll กบแลกแต่ไม่เอา mana orb มาอีก เอาอันนี้มาอีก แล้วก็ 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 reroll หยิบนี้มาหนึ่ง แล้วก็ขวด เอ้ย เอ้ย อืม ติดมือ ลงกล่องไปแล้ว อะไรของเขา อ่ะ นี่มาครับ แล้วก็ mana orb โอเค เดี๋ยวค่อยจัดของฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยว แทนที่ผมจะรวมไอ้นี่ <laughs> บลูเบอรี่ ก็ลืมไง ก็ลืม เออ เรา เราก็ลืมจริง ลืมจริงฮะ อาร์ตี้ มานา มานาเหลือฮะ มานาเหลือล้น อันนี้เดี๋ยวผมรวมของไปฮะ รวมของไป รวมของไป ห้าสิบ เราคลีได้นะฮะ คลีได้ ค่ารักมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ อาร์ตี้ ตี้ โอ้โห เรา เราได้ ได้ของมาคืน ได้ของมาคืนนะ รีฟาว รีฟาวฮะ แล้วก็ wave ที่เก้าแล้วด้วย wave ที่เก้า wave ที่เก้า อืม อันนี้มา รวมตรงนี้ อันนี้วางนี้หนึ่งและสองฮะ แล้วก็อันนี้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาฮะ ปึ๊บ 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 หยิบอันนี้ออกมา ปุ๊บ ก้อนหิน นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ก้อนหินผมหมดแล้วเนี่ย ก้อนหินผมหมดฮะ อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ นี่วางนี่ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปรวมของ รีโล อะไรเนี่ย ปึ๊บ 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 อืม ขายไหม ไม่เอา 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 รีโล เอาอันนี้ออกมาอีกอันหนึ่ง ขออีกทีหนึ่ง mana orb มาฮะ mana orb ออกมา ปุ๊บ ได้ตากับข้าวขายทิ้งไป มีรอบนี้แหละที่แบบตากับข้าวแล้วขายทิ้งอ่ะ ใช่ไหม เออ มีทันนี้แหละ เอาอันนี้ออกมา ไหนๆก็มาแล้วฮะ ปึ๊บ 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 รีโล ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ นี่ไง ของดีฮะ อยู่ตรงนี้ ไปกันต่อครับ ไปตรงข้าม เฟติฟาย เฮ้ย เรามีเกาะเยอะอยู่ เกาะเปิดได้แล้วครับ เกาะเปิดได้แล้วสองร้อยกว่า สองร้อยกว่า เดี๋ยวผมต้องหาโล่นะฮะ mana orb เรามีแค่เม็ดเดียวฮะ เดี๋ยวเราต้องหาเพิ่มอยู่ หาเพิ่มเยอะเลยฮะ หาเพิ่มเยอะเลย เดี๋ยว เลี้ยงของอ่ะนิดนึง เยอะ <laughs> เลี้ยงของ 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 โอเค เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ พอดีได้นี่มาด้วยฮะ power moon ครับ power moon อะดีเลย ตอนนี้เรามีเกาะเยอะอยู่ เยอะอยู่ เยอะอยู่ แล้วทีนี้ mana bomb เราก็ยังใช้งานไม่ค่อยได้นะ ยังใช้งานไม่ได้ครับ อืม แต่เรา damage แรงนะ damage แรงมากครับ แล้วก็เอานี้มาอีกอันนึง แล้วก็หยิบอันนี้มาอีกอันนึง reroll มา ค่อยๆหยิบ ค่อยๆหยิบ <laughs> อะไรเนี่ย คือผมต้องแบบว่าดู ดูของทุกทางอะ นี่มา นี่มาฮะ reroll อันนี้ชุดเกราะไม่เอาฮะ ไม่ เดี๋ยวนะ ผมหาโล่สักอันเนี่ย หาโล่อันนึงครับ ไม่ออกมาเลยฮะ โล่อันนึงไม่ออกมาเลย อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็นี้ วางไว้นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ รวม mana orb เม็ดหนึ่ง ขอเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง อันนี้อีกอันนึง <laughs> จะไปวางไว้ตรงไหนเนี่ย หืม จะไปวางไว้ตรงไหน อันนี้วางไว้ตรงนี้ เอา mana orb วางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อครับ ตอนนี้ดาบเรามีทั้งหมดสามอันใช่ไหม ถ้าจะให้ดีสักสี่อันเนาะ แต่ทีนี้เราแบบ stamina พอไปเนี่ย <laughs> stamina พอเปล่า หืม ตอนนี้เราเปิดระเบิด mana ไปแล้วหนึ่งขวด อืม เรียบร้อย มันก็เล่นง่ายนะ เอาจริงๆอ่ะ ของมัน ของมันล้นไง นี่ของดีฮะ มาแล้ว หนึ่งอัน หยิบมาวางไว้ตรงนี้ฮะ ไอตากะโหลกนี้ขายไปได้เลยฮะ พอแล้วไม่ใช้แล้วครับ reroll หนึ่งทีหยิบ อันนี้มาหนึ่ง เอาอันนี้มาอีกหนึ่ง เอ่อ หาของ นี่โห มาอยู่นี่ เอาอันนี้มาเดี๋ยวว่างๆค่อยจัดของใหม่ อันนี้เอามา ปุ๊บ แล้วก็ผมต้องการโล่ฮะ ต้องการโล่สักอันหนึ่ง ไม่มีเหรอ ไม่มีโล่ให้ใช้เลยฮะ ไปกันต่อครับ ไม่มีโล่ฮะ ไม่มีโล่ คือผมอยากได้โล่มูลสักอันหนึ่งนะฮะ โล่มูลสักอันหนึ่ง เพราะว่าโล่มูลเนี่ย มันมา combo กับชุดเกราะ มา combo กับขวดได้นะฮะ เออ นั่นดูดิ mana เราแบบเหลือล้นมากอะตอนเนี้ย mana มันล้นฮะ แล้วฝ่ายตรงข้ามเกิดใหม่ครับ มี Dark Lantern แต่เขายังไม่มีไอ้ ไอ้นี่นะ นก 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 เอ่อ อะไรนะ <laughs> Phoenix ฮะ ยังไม่มี Phoenix เลย แล้วก็หยิบ โอเค ประมาณนี้ก่อนฮะ ไปกันต่อครับ ยังจัดไม่ลงตัวฮะ เดี๋ยว อาจจะต้องแบบ อืม โอเค เมื่อกี้กี่วิเนี่ย เมื่อกี้กี่วิ กี่วิ กี่วิ เหมือนตีสองสามสองวิกว่าๆฮะ สองวิกว่าๆยังแบบว่า one hit kill ไม่ได้นะฮะ มี <laughs> Happy Bomb Happy Bomb อันนี้มาปุ๊บอุ้ยได้ตาสายฟ้าอีกแล้วอ่ะโชคดีนะได้ตาสายฟ้าแต่นี้ตอนนี้ผมอยากได้ mana orb มากฮะ mana orb อืมมันจะไม่ออกอีกแล้วใช่ไหม mana orb อะปั๊บอืมได้ตากับข้าวตาสายฟ้านี่เยอะมากฮะแล้วก็นี้ไม่ขายไม่ขายแล้วกันเอา reroll อันนี้มาอีกอันนึง ไม่เอา เอาละสิ mana orb <laughs> ไม่มี mana orb แล้วฮะเอาไงดีเราหนึ่งสองสามอันนี้แลกค้อนอืม เรียบร้อย <laughs> หา mana orb ไม่เจอฮะไปกันต่อครับเพราะว่าโล่เราจำเป็นจะต้องมี mana orb ด้วยนะฮะ จำเป็นมากๆนะครับปึ๊บ ตีสองสามสี่โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามก็มีเกาะมีโล่เหมือนกันฮะ mana แปดสิบหยดแต่ผมไม่มี mana orb ใช้ได้ไงฮะปึ๊บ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  อีกห้าสิบเอ็ด <laughs> นึกว่าจะตีไม่ได้ นึกว่าจะตีไม่ได้มีมังกรตุ้งแช่ออกมา reroll นี่ไง mana orb ฮะเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง วางไว้ตรงนี้แล้วกันผมต้องรวม ต้องรวมของรวมของเอ่อ reroll ต้องหาหาเพิ่มอีกฮะ mana orb แลกหมู ไม่เอาเอ่อโล่มาแล้วอันนี้หยิบเอามา reroll อันนี้ล่ะปั๊บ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 อืมได้ตากรออีกแล้วกรออีกแล้วอ่ะวางไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ คือตอนนี้จะมีอยู่สองสายนะฮะที่ผมต้องต้องเล่นเนี่ยนั่นก็คือหนึ่งสาย mana สองสายกรอ <laughs> จะมันกลายกลายเป็นสายเกราะกลายเป็นสายเกราะเออแต่นี้เรามี mana orb แค่เม็ดเดียวนะครับผมต้องการเยอะกว่านี้ฮะ ต้องการเยอะกว่านี้อ่านี่วางไว้ตรงนี้ฮะ reroll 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 หาไม่เจอเนี่ยผมหาไม่เจอฮะ mana orb อะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอืม แย่ละแย่แล้ว ตาคิมิขออีกได้ไหม อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับหนึ่งและอันนี้ผมขายไป สองโอเค ไปกันต่อฮะ wave ที่สิบหกแล้วเดี๋ยว wave หน้าทันไหมเนี่ยผมหา mana orb อะ wave หน้าปุ๊บตีไป <laughs> เข้าไปตรงข้ามเปิดออกมาตาก่อนนะวันนี้คิวได้ไหมเนี่ย อืมเกราะเยอะอยู่นะ mana ก็เยอะฮะ mana ก็เยอะไอเนี่ยทำอะไรได้บ้างเหมือนจะทำงานไม่ได้แล้วตี Empower ขึ้นสามสิบหก ไฟตรงข้ามมามี heat ขึ้นมี heat ขึ้นเรียบร้อย <laughs> เหมือนจะใช้ไม่ได้อะ โอเคเดี๋ยวผมขอจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะไหวไหมเนี่ย <laughs> ไหวปะเนี่ย เปี้ยงโอเคก่อแปดร้อยกว่า mana ร้อยกว่าผมหา mana orb ไม่เจอฮะเราใช้เยอะเกินไปหรือเปล่า ผมว่าเราใช้เยอะไปฮะ mana orb เนี่ยเอ้ย mana orb ฮะเดี๋ยวผมขอหาอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ อืมสวยละ คือว่า มานาออฟหมดแล้วฮะ <laughs> มานาออฟหมดแล้วเอาไงดีเนี่ย กรอกขึ้นมาเจ็ดร้อยกว่า mana เหลือเฟือเลยฮะ แต่ทีนี้ mana orb ไม่มีฮะ มัน อยากจะได้นะ แต่เมื่อกี้เราก็ฮิวแรงเหมือนกันนะ <laughs> เมื่อกี้เราฮิวเท่าไหร่เนี่ย ฮิวเท่าไหร่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ critical damage มาตาเติร์ด unhealing หกสิบ หกสิบ หกสิบสาม เอ้ยนี่ regen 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 แปดสิบสี่ฮะ แรงอยู่นะ ฮิวมาเนี่ย แรงฮะ mana ก็เยอะแต่ mana orb หมดฮะ มันมันหมดโควต้า <laughs> มันหมดโควต้าฮะ เราก็เลยเล่นไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น พอดีว่าที่ผมวางแผนไว้อะนะ คือถ้าสมมุติเรามี mana orb เม็ดหนึ่งเนี่ย แล้วมันระเบิด mana ขึ้นมาเนี่ย แล้วอีกดาซิลลีฟเนี่ยก็จะทำการ heal นะฮะ heal รอบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบอะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยฮะ แล้วทีนี้ Unhealing ก็จะทำ damage ฝ่ายตรงข้ามไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะ แล้วตอนนี้แบบ mana เราเหลือเฟือ บอกได้เลยว่าเหลือเฟือมากฮะเนี่ย แปดสิบเก้า หยดฮะ ตีไปสองที สามที โอเค เนี่ย แล้วเราแบบ one hit ไม่ได้อะใช้ประมาณ สาม วินาที ซึ่ง มันต้องดีๆกว่านี้ปะ คือแบบว่าตอนนี้เราใช้ mana เอ้ย mana orb ไปกี่เม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เม็ด <laughs> หก เม็ดแล้วยังจะบ่นว่ามันไม่พอ เออ เนี่ย คือบ่นขนาดนี้ยังบ่นนะเนี่ย Empower ขึ้นไป สี่สิบเอ็ด ฮะ damage แล้ว เจ็ดสิบ กว่าทั้งนั้นเลยฮะ ทั้งนั้นเลย แล้วก็ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นโซแซ่ฮะ ระเบิด ไม่ไม่ระเบิด เบิบตี มัน มันต้องแบบว่า คือจังหวะฮิวอะ จังหวะฮิวฝ่ายตรงข้ามฮะ เนี่ย แรงอยู่นะ แรงฮะ Empower ขึ้นมา สี่สิบ หน่วยนี่ <laughs> จาก จากไอตาโล่ ตาโล่ห้าอันอะ ตาโล่ห้าอันนะ ปุ๊บ เดี๋ยวดูตาสายฟ้าที่มันทำงานได้ปะเนี่ย ปุ๊บ อืม มันก็ทำอยู่นะ ทำอยู่ฮะ ดูดิ mana เราอะ ร้อยสามสิบ เนี่ย เราฮิวทีแปดสิบหน่วยอะ แปดสิบ ปึ๊บ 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 นี่ เออ ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีครับ เสียอย่างเดียวเราไม่มี mana orb <laughs> ตลกอะแบบ เฮ้ย ของที่มันจำเป็นต้องมีแต่ไม่มีอะ แล้วไอ้นี่ก็คือแบบว่าหลุด หลุด คิว ซี ด้วยนะ ตามจริงมันต้องแบบมาวางไว้ตรงเนี้ย เออ มันต้องมาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็น power of moon ฮะ มันจะสะท้อน debuff ด้วย แล้วก็ทำให้โจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ปิดตา ซึ่งตอนนี้ที่มันไม่จำเป็นเพราะว่า <laughs> เราจบเกมก่อนไง เดี๋ยวขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามฮะ เล่นเลเปียกับฟอร์ดไบฮะ ฟอร์ดไบโล่เรามีเจ็ดร้อยกว่าหน่วย เราตีไปสองทีสามทีเรียบร้อยฮะ โอเค อันนี้วันนี้คือแบบว่าทำไมมันถึงแบบดูรีบร้อนรีบร้อนเนาะ เพราะว่าวันผมทำคลิปวันหยุดไง <laughs> เดี๋ยววันนี้มีภารกิจฮะ เดี๋ยวจะไปท่องไปเที่ยวกันนะ อืม เดี๋ยวไปเที่ยวกัน เพราะฉะนั้นก็เลยแบบ คลิปมันก็เลยดูออกมารีบๆหน่อยเนาะ แบบรีบจบไง รีบจบรีบไปฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ